Mixed by D J A Remix.
กดหนึ่งไว้นะคะ แชร์เสร็จแล้วก็กดหนึ่งนะคะ เราจะเลือกคู่ลอยกระทงค่ะ ต้องแชร์สาธารณะด้วยนะคะ ห้ามจุดประทัดใช่ค่ะ ห้ามงานรื่นเริงนะคะ เออกระเริกนะคะ แต่ว่าเราก็ร่วมประเพณีลอยกระทงกันนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณแม่คงคาว่าถ้าเราไม่มีน้ำนะคะ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญมาก ไม่มีข้าวเราก็ยังอยู่ได้แต่ไม่มีน้ำก็คือเราตายเลยนะคะ ยังไงก็ต้องช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยด้วยที่สืบต่อกันมาเป็นพันปีแล้วมั้งนะคะ ตั้งแต่สมัยนู้นเลยเรายังแบบว่า ปู่ย่าตายายยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะคะยังไงก็ นิดนึง วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง เน็ตจะหมดแล้วทุกคนเขาไปก่อนนะ เดี๋ยวมาช่วยกดไลค์รูปด้วยนะ ใครที่อยากไปลอยกระทงกับไอนะคะ แชร์นี้สาธารณะไว้นะคะ แล้วก็กดหนึ่งตรงคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมนะคะ สาธารณะเท่านั้นนะคะ มีคนชอบแชร์แบบเฉพาะเพื่อนเราก็ไม่เห็นนะคะยังช่วยเป็นสาธารณะด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ